สวัสดีจ้า ยายหนูมาแล้วจ้า พี่น้องจ้ามื้อนี้ยายสิพาพี่พาน้องมากินเกาเหลานะคะ ต้มเกาเหลาเลือดหมูค่ะ พี่น้องนะคะ ต้มจืดนะคะ พี่น้องกับข้าวสวยค่ะข้าวสวยร้อนๆนะคะมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินข้าวกับต้มจืด หรือว่าต้มเลือดหมู <laughs> แซ่บๆ แล้วก็มีสลัดโลค่ะ มามาจ้าทุกคนมากินกับยายจ้ามื้อนี้ง่ายๆ สลัดโลนี่ยายมากมากค่ะ กินแซ่บยายว่ากินเพื่อสุขภาพนะคะ สลัดโลกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะแซ่บอีหลีค่ะยายมักกินค่ะ ส่วนพี่ส่วนน้องมากินอันข้าวกับต้มเลือดหมูค่ะ เครื่องในพวกกระดูกหมูเลือดหมูแซ่บๆค่ะ นี่ค่ะส่ำนี้ก็ห้าสิบบาทพู้นเด้อค่ะ ราคาบ่แม่นถูกๆเนาะก็ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะห้าสิบบาทกินมื้อนี้ <laughs> แล้วก็สลัดโล <laughs> สลัดโลนี่ใส่คนละครึ่งซื้อค่ะก็ถือว่าราคาถูกอยู่มามาจ้ามื้อนี้กินส่ำนี้ล่ะค่ะ มากินข้าวกับยายค่ะ เป็นตาแซ่บบ่คะแซ่บๆเด้อยายว่าเนาะแซ่บๆมาเด้อจ้าเด้อกินข้าวกับยายค่ะยายก็ไปราคาส่ำนี้ล่ะพาพี่พาน้องชวนกินข้าวค่ะเอิ้นพี่เอิ้นน้องกินข้าวกับต้มเลือดหมูนะคะ หรือว่าต้มจืดกับสลัดโลข้าวสวยร้อนๆค่ะหนึ่งจานค่ะยายก็ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ